เพื่อนๆเห็นต้นบลูเบอร์รี่ไหมคะ กำลังจะออกลูก เล็กๆอย่างนี้จ้ะ ผักหมดรุ่น เดี๋ยวก็เก็บผลไม้ต่อ เนี่ยผลไม้ป่าเป็นบลูเบอร์รี่อันนี้กำลังจะ เป็นลูกเล็กๆเนี่ยจ้ะ เก็บสนุกนะ เนี่ยเต็มเลย แล้วก็ป่าทางนู้นเต็มเลยจ้ะนั่นน่ะอ่อนๆนะ นู่นไปโน่นเลยป่ามันนู่นนู่นเต็ม เนี่ย บางสถานที่ลูกมันจะดกดกจนโอ้โห ต้นมันก่องลงมาเลยค่ะ นี่ ยายเพ็ญเดินลุยป่า หาผักหาเห็ดอุ้ยบลูเบอรี่งามจริงเลยอุ้ย ต้นอุดมสมบูรณ์จริงๆเลย ต้นอย่างเงี้ยลูกมักจะใหญ่นะคะ โอ้ย เมื่อยเหมือนกันนะเข้าป่าเข้าดงเนี่ย มาราธอน ต้นเฟิร์นก็กอใหญ่ๆใหญ่ๆมันน่าจะเป็นต้นกูด นี่บลูเบอรี่ ป่าเมืองเขานี่อุดมสมบูรณ์มีทุกอย่าง อุดมไปด้วยทั้งผักทั้งเห็ด ทั้งผลไม้ โอ้ย เพราะว่าเขาสงวน นู่น ต้นผักยังเนาะ ผักติ้วที่มันเปรี้ยวๆที่ยายเพ็ญชอบอ่ะนะ ดูนะต้นน้อยๆ อุ้ย เดินได้ออกกำลังกายเดินป่า โอ้ย ยังกับดงบ้านเราเลยเนาะ เหมือนดงบ้านเราเลย โอ้ยดอกอันนี้เดี๋ยวเก็บไปสักหน่อย โอ้ยอันนี้ขาวเต็มเลยจ้ะ โอ้ยขาวเต็มเลยขาวเต็มเลย เต็มเลยจ้ะดอกนี้เต็มเลย เต็มเลยอุ้ยเต็มเลยเดี๋ยวเก็บสักหน่อยเก็บสักหน่อย แต่นี้ โอ้ยเมื่อย เดินเหนื่อย หายใจสักหน่อย เอ้ย พ่นยาเมื่อกี้ <laughs> แต่ต้นอันนี้นะคะ เนี่ยต้นอันเนี้ย คนนอร์เวย์อดีตสามี เขาบอกว่า ถอนให้ระวังห้ามเอาต้นขึ้นมาเอาแต่ดอกเขาว่าอย่างนั้น <laughs> เพราะว่าเขากลัวมันจะวายแล้วก็ถอนอัดจากอย่างนี้อย่างนี้ ห้ามเอารากออก หูเขาเป็นคนที่คือยังไงทุกคนน่ะดูแล ดูแล ป่าไม้ของตัวเอง โอ้ย เอ้ยหอมหอมหอม อืมหอมมากเลย โอ้ถ้าจะเอาขึ้นหิ้งนะโอ้ไม่ได้มันหอม เขาบอกว่าดอกไม้หอมๆอ่ะไม่ต้องเอาขึ้นหิ้ง นี่โอ้ย โอ้ย ได้ดอกไม้ก็ยังดี เออได้ดอกไม้ได้ดอกไม้ ได้ผักก็ได้แล้วผักเสี้ยน ทีนี้ก็ยายเพ็ญจะเอาดอกไม้สักหน่อย นี่ ถอดออกมา ไปดึงเขาแล้วเขาก็จะ หลุดออกมาเองเนี่ยถอดออกมาอย่างเงี้ย ดึงเบาๆดอกอันนี้หอมมาก อุ้ย <laughs> เฮ้ยหอมหอมหอม เนี่ยแค่ไปเด็ดแค่นี้กิ่งเดียวเท่านั้นเองหอมละ สวย ดอกมันจะน่ารักน่ารักมันเหมือนระฆัง ห้อยต้องแต้งต้องแต้ง <laughs> นี่สวยมันเป็นป่า ใบมันน่ะเหมือนกระเทียม แต่เพียงแต่ว่ากระเทียมนี่จะกลิ่นแรง แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นเลย เอ้ยนี่เขาถอดมามันก็รากมันก็จะไม่มี มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาจะถอดของเขาเอง ดึงขึ้นมาตรงๆ แล้วมันก็จะไม่หักนะคะ เออ แล้วก้านมันยาวด้วยนะ นี่ไปใส่ นั่นน่ะ อุ้ยมันงาม โอ้ยดีจังเลย ดอกดกดก เนี่ยดอกอันเนี้ยคนนอร์เวย์น่ะเขา รักษาเอาไว้เขาไม่ให้รากขึ้น เขาจะถอดแต่ดอกออกมาจ้ะ โอ้ย น้ำมูกน้ำเมือกอะไร เนี่ยคนนอร์เวย์น่ะเขา ถอนเนี่ยเขาจะไม่ให้รากขึ้นเลย เขาจะถอนระวังระวัง ถอดขึ้นมาเฉยๆ เฮ้ยงาม แล้วมันเยอะด้วยนะ ที่ยายเพ็ญไปดูเมื่อกี้เนี่ยมัน ไงอ่ะมันแห้ง นี่ดอกกำลังงาม เออมันขึ้นสายเหมือนกันเนาะ เหมือนผักเสี้ยนอ่ะ ยายเพ็ญไปเก็บที่หนึ่งรุ่นแรก ออกดอกเหลืองเต็มเลยเอ้ยขาวเต็มเลย แล้วเก็บมานี้ดอกเมื่อกี้ยังไม่มีเลยเมื่อกี้เนี่ย มีแต่ยอดอ่อนๆเออมันแล้วแต่สถานที่เนาะ นี่ โอ้ยเก็บได้เยอะเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเหงื่อไหลเข้าตาแสบ <laughs> เก็บดอกไม้มันเลย โอ้ย อืม โอ้ย นี่ป่ามัน อีกสักหน่อยเอาอีกสักหน่อย อีกสักหน่อย ก้านมันยาวเหมือนกันนะคะเอาใส่ ในแก้วน้ำ ตั้งเอาไว้แต่ต้นอันเนี้ย เขาบอกว่ามันเป็นพิษ ใครเห็นว่าเป็นกระเทียมแล้วก็เสร็จเลย <laughs> แต่ก็คงไม่ ถึงขนาดนั้นมั้งเพราะว่ากลิ่นกระเทียมนั้นไม่มี อันนี้มันกลิ่นมันเฉยๆมันกลิ่นเขียวบางๆมันก็ไม่เหม็นเขียวนะแต่มันเป็น กลิ่นบางๆ แต่ดอกมันนี่หอมสุดๆเลย แค่ก้านเดียวแค่นี้เนี่ย ก้านเดียวแค่นี้หอมหอม ดอกไม้ป่า กลิ่นหอมหอม อ่ะไปเหยียบเขาโอ้ย ขึ้นมาหน่อย เหยียบเขาตัวเล็กๆ โอ้ย แดดก็แรงแรง น้ำไม่มี เดี๋ยวเด็ดเสร็จก็กลับแล้วค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเก็บไอ้นั่นเสร็จแล้วอะไรอ่ะไอ้ผักเสี้ยน เก็บแล้วก็ไปใส่รถเอาไว้ในรถก็ร้อนร้อนเพราะรถมันตากแดด <laughs> แต่ผักเสี้ยนเหี่ยวไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงก็ต้องคั้นถ้ามันเหี่ยวหน่อยอะดี เวลาไปคั้นมันจะมันจะได้ไม่ไม่เละ มันเหี่ยวหน่อยอะดีไม่เป็นไร แต่ดอกไม้เนี่ย จะต้องเก็บสดๆโอ้ยอุ้ยขึ้นยาวเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ ดึงเขา ดึงเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย ถอดออกมาเลย ก็จะขึ้นตามมือนี่ถอดขึ้นมาเลย เนี่ยอย่างเงี้ยถอดอย่างเงี้ย ดึงขึ้นมาเลยแล้วก็เนี่ยมันก็ถอดมาเลย ยาว ใส่แก้วน้ำได้ นี่ รากไม่มีขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ ไม่มีรากขึ้น ไม่มีรากติดขึ้นมาเลย อุ้ยได้เยอะแล้ว กำใหญ่ๆ นี่ ได้กำหนึ่งละ เดี๋ยวจะเอาอีกสักหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะแห้งหมดแล้วจ้ะ เนี่ยจะแห้งหมดแล้ว มันเก็บมันก็แห้งเปล่าๆพูดถึงว่าดอกไม้แห้งทิ้ง ตอนที่มีครอบครัวอยู่กับลูกน้อยแล้วก็กับ อดีตสามีนะคะ ยายเพ็ญชอบปลูกต้นไม้ฝั่ง บ้านทางเข้าบ้านนี่ดอกไม้ยาวตั้งแต่ถนนเข้าถึงบ้าน ทีนี้เพื่อนบ้านเขามีงาน เขาก็อยากจะประดับเขาบอกว่า <laughs> เขามาขอดอกไม้ดอกไม้กำลังงามเลยเต็มสวน บอกว่าขอดอกไม้หน่อยดอกไม้เธอมีเยอะแยะเลยจะเอาไว้ทำไมเอาไว้มันก็เหี่ยวทิ้งเปล่าๆเขาว่าอย่างนั้น <laughs> เข้าใจขอเนาะ เราก็ปลูกปลูกดอกไม้เราก็จะประดับบ้านเราเลยเนาะ <laughs> เราปลูกดอกไม้เราก็ประดับเขาก็บอกว่า อีกหน่อยเดี๋ยวมันก็แห้งตายเปล่าๆ <laughs> มันก็ธรรมชาติของมันเลยเนาะเขาก็เลยขอฉันขอไปประดับได้ไหมฉันจะมีงาน ไปจัดงานให้ลูกชายเขา <laughs> ก็เลยเออไม่เป็นไรเอาเขาเอาไปใช้เป็นประโยชน์ ดีกว่าที่จะปล่อยให้มันเหี่ยวตายให้มันแห้งตายเปล่าๆเออเขาก็มาตัดเอา ตัดไปก็ไม่เยอะหรอกเขาก็พอใช้ของเขานั่นแหละเพราะว่าดอกไม้จะเป็นเยอะเมื่อก่อนนี้เยอะมากๆปลูกเยอะจริงๆ ปลูกจน โหย คือ ไปถอนหญ้าให้เขาไปรดต้นไม้ไปดูแลเขา หืมใส่ใจอย่างดีสนุก มีความสุขมากๆเลยจ้ะ ปลูกดอกไม้นี่มีความสุขมากๆก็เหมือนโอ้ย <laughs> เออต้นก็ขึ้นมาด้วยแต่ไม่มีรากนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> ต้นมาด้วยก็แสดงว่าเขาเกิดลอยๆ แสดงว่าเขาอยู่ไม่ลึก <laughs> แต่ยายเพ็ญเนี่ยจะเอาแต่ไอ้เนี่ยเนี่ยถอนมา ถอนมาแต่ก้านๆมัน ก้านๆดอกมันจริงๆ ถอดออกมาก็ถอดง่ายๆ นี่ ได้ดอกไม้ไม่เสียเที่ยวได้ทั้งผักได้ทั้งดอกไม้ เอ้ย คิดว่าจะไม่ได้เก็บดอกไม้นี่นะ เพราะว่าไม่รู้จะเก็บไปทำไม พอดีมาเจอมันจ้ะ มีเวลา <laughs> เนี่ย มีเวลาก็เก็บมันสักหน่อย เดี๋ยวมันจะแห้งตายเปล่าๆ เหมือนเพื่อนบ้านพูดกับยายเพ็ญนั่นแหละ <laughs> โอ้ยยายเพ็ญมีความสุขค่ะ มีความสุขมากๆ โอ้ย พูดถึงว่ามีความสุขนี่ก็นึกถึงแต่ เนาะ ยายเพ็ญเคยเป็นคนจนมา พูดกับพี่สาวตัวเองเสมอว่า แล้วก็พูดกับคนอื่นด้วยว่ายายเพ็ญโชคดีมีที่อยู่ มีอาหารกิน มีหลังคาคุ้มหัว โอ้ย โอ้ยงามมาก งามมากเลยโอ้ย อู้ ใครจะเอาเนาะไปฝากใครดี ใครจะเอานี่ มีอีกเยอะแยะเลยเป็นป่านู่นนู่นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายเพ็ญจะไปเก็บอีก ยายเพ็ญไปเข้าป่ามา ได้อะไรมา ที่ ที่ต้นมันเหมือนกระเทียมป่านะคะ นี่ได้ดอกนี้มา มันร้อนเลยเอากระดาษเปียกห่อเอาไว้ หอมมากเลยค่ะ อุ้ย นี่ หอมมากๆเลย ใส่แก้วเอาไว้ อุ้ยหอม โอ้โหคิดว่าจะเก็บไม่ทัน คิดว่าจะไม่ได้เก็บ หาเยอะอย่างเงี้ย ที่เดียวกันเนี่ยมันมันหาไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆ มันไม่ค่อยจะมี ว่าต้องรู้แหล่ง เก็บเห็ดเหมือนกัน เก็บผักเหมือนกัน ดอกไม้ เก็บอะไรก็ช่าง คือต้องรู้แหล่ง